สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแตงโมและรายการเรื่องบ้านๆ by JS Management ค่ะ วันนี้แตงโมพาทุกท่านมาอยู่กันที่หมู่บ้านฮาบิเทียไลน์พุทธมณฑลสาย 2 ค่ะ ซึ่งติดอยู่กับ MRT บางแคนั่นเองค่ะ และที่สำคัญต้องบอกเลยว่าเป็นบ้านเดี่ยวที่ค่อนข้าง private และมีความเป็นส่วนตัวอย่างมากนะคะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ ตามแตงโมเข้าไปดูด้านในได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้แตงโมก็พาทุกท่านมาอยู่ด้านหน้าตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น พื้นที่ค่อนข้างใหญ่ สามารถจอดรถได้ถึง 3 คัน มีพื้นที่ใช้สอยด้านหน้าตัวบ้านค่อนข้างเยอะ พื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 35.47 ตารางเมตร พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 107.4 ตารางวาค่ะ ใครที่นะคะชอบความเป็นส่วนตัวไม่ควรพลาดบ้านหลังนี้เลย เพราะว่าให้ความสงบและค่อนข้างเงียบมากๆ ใครอยากเห็นบรรยากาศด้านในแล้วตามแตงโมเข้าไปเลยค่ะค่ะตอนนี้แตงโมก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ชั้น 1 ของตัวบ้านแล้วค่ะ ห้องแรกนะคะที่เราเข้าไปแล้วจะเจอเลยก็คือห้องโถงหรือว่าห้องรับแขกนั่นเองค่ะ สามารถเปิดกระจกให้อากาศถ่ายเทได้รอบด้านเลย กระจกทุกบานเปิดใช้งานได้จริง แล้วสามารถใช้เฟอร์นิเจอร์เป็นโซฟาหรือว่าเป็นโต๊ะก็ได้ สามารถตกแต่งตามใจคุณต้องการได้เลย ถัดไปอีกหนึ่งห้องค่ะ จะเป็นห้องครัว ห้องครัวเนี่ยก็ built-in ไว้อย่างสวยงามมากๆ แล้วที่สำคัญนะคะ ใครที่ชอบทำอาหารค่ะ มีตัวดูดควันให้ด้วยนะจ๊ะ รวมไปถึงค่ะอีกหนึ่งห้องก็คือห้องอเนกประสงค์ สามารถทำเป็นห้องนะคะ ที่ใช้สันทนาการกับครอบครัวก็ได้ หรือว่าทำเป็นห้องคาราโอเกะก็ได้ กระจกสามารถเปิดเห็นด้านหน้าตัวบ้านได้อีกด้วยค่ะ ห้องน้ำชั้น1ก็ built-in ไว้อย่างสวยงามอีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปต่อกันชั้น2ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นตามขึ้นไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ด้านบนชั้น 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 1 ห้องนอนใหญ่และ 2 ห้องนอนเล็ก ซึ่งห้องนอนใหญ่จะมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้าง มีห้องแต่งตัวและห้องน้ำ ซึ่งห้องแต่งตัวเนี่ย built-in ไว้อย่างสวยงามมาก ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยสำหรับห้องนอนขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ แล้วก็ห้องนอนขนาดเล็กนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าจะมีในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ built-in เอาไว้ให้คุณลูกค้าด้วย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านั่นเองค่ะ แล้วอีกหนึ่งพื้นที่นะคะ
Okay.
ตรงนี้ก็คือมีพื้นที่ให้คุณได้ใช้สอยกันนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นโต๊ะวางพระนะคะ หรือว่าชั้นวางพระ หรือว่าจะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้นั่งเล่นก็ได้ เพราะว่าจะมีอากาศถ่ายเทค่อนข้างเยอะ เพราะว่าจะมีหน้าต่างให้ด้วย ส่วนตัวระเบียงนะคะค่อนข้างกว้างเลย สามารถนะคะเปิดออกมาทุกห้องดูบรรยากาศด้านนอกได้อีกด้วยค่ะ
ส่วนการเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยวฮาบิเทีย ไลน์ พุทธมณฑลสาย 2 ให้มุ่งหน้าจากถนนสิรินธรเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสาย 2 จากนั้นให้กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนบางแวก ขับตรงมาประมาณ 2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ซอยกล้วยไม้ โครงการจะอยู่ทางด้านหน้าค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้า ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook JS Management และอีกหนึ่งช่องทางค่ะทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JS Management เพราะเรามีทรัพย์มือสองมากมายที่จะมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกัน และอย่าลืมนะคะ เรามีในส่วนของบริการดีๆ จาก J Asset Management ด้วย ไม่ว่าจะเป็นบริการให้คำปรึกษารวมไปถึงบริการยื่นสินเชื่อให้ฟรีอีกด้วยค่ะ ในครั้งต่อไปแตงโมจะพาไปเยี่ยมชมทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าที่ไหนกันนั้น อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้แตงโมและรายการเรื่องบ้านๆ
Okay.
by J Asset Management ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ